สุขสบายดีเจ็ 4, บสี่ถกมองทุกบอลกลับมได้ลงคลิปมาหลายมืองเราพี่น้นองเนาะบ่ค่อยสบายเป็นไข่กัน <c oughs> ก็ส่งก็ไปหลายลูกไปเลยฮะลูกแรกเร่ยว่าจะออกหน้าแต่พีนน่น้องมาเตล่นดนตรีอยู่เซตนเนด็ดะแต่เราสุริยะตีแหกเป็นกวาดสิมาเอ่อลงงานลาหานา้ำวันที่สิบเอ็ดเลยใหญ่มากกว่าสิบวันที่สิบแปดก็ใหญ่ไปเป็นที่อ่าเราพี่น้นองเนาะ อยู่ทางลาฮานามหมดละเลยว่มามือนีออกมัวหน้าซะก่อนอยู่พี่พี่พีน้องออกมัวหน้าซะก่อนแล้วพี่น้องเนาะมือนีพูดละทางหน้าห้ามคนละไป,ะปะพี่น้องเรื่องเขา่าพี่นิงงามบ่ หดหน้าเลยพี่นอ้องเขาปีน้ก็ว่าง,งามอยู่ด้ยอย่างนาองหอดให้หดหน้ามาจ่อบเบื้องหน้าพี่นอ้องเพราะว่าอย่างวางไข่วางโซ่สามมือ 30, นี่แหละเมื่อไข่วางเงินมาแต่ง,งานเราซื้อหนออฝนตข้ามแล้วเลยไขย่โอ้พ่อเหมาที่จะหน่อยนี่พี่นอ้องพ่อเหมาเลย น้ำก็ขังดีอยู่เลยลพี่น้องน้ำเขาก็บอกกระปันไดปีนี้แค่ในแต่ว่าเลี้ยงปูเลี้ยงปลาน้ำอยู่เออน้องแค่ในปีนี้ได้ปล่อยปลาปีกลายเนี่ยโอ้ยบริบปล่อยจังดีเลยมันแลี้ยปีนี้แล้งกับพ่อได้ปล่อยส้วนว่างๆน้อพี่น้องน้องบริบปีน้องดนตรีก็เลยว่าออกมาให้มาหน้าเพราะว่าเลี้ยงเลี้ยงจากเราสุริยะเลี้ยงเลย ผู้ดีมันผู้ดีบุคคลสบายนะพี่น้องถ้ากดฝื้นวางหมู่บ้านมาซื่อใครแน่ที่เรกกระงานละหาน้ำเพื่อการวิศวาเป็นวันทีเศร้าอิดคือวิธียี่สิบเอ็ดที่ว่าเศร้าอิดนั่นแหละพี่น้องเนาะฝนกระตกบันพายุเขาเพิ่นเลยว่าโอ้ยใหายไปวันทีเศร้าแปดซะเพิ่นว่าพี่น้องเนาะพอหอดวันทีเศร้าแปดเพิ่งเลยว่าโอ้ยเดินมันบวมเลยพี่น้องฝนตกบันสนามองที่เขาเคยลงอยู่ละหาน้ำมันเดินมันก่น สีบวมหนามบวมยังเพิ่งเลยว่าโอ้ยใหญ่ไปเป็นวันที่หาซะเนี่ยพี่น้องเนาะวันที่ห้าห้าตุลาเราพี่น้องเนาะกอยู่ละหนามได้พี่น้องเด้อไายเอาเขาเตะเออกมา่านาได้พี่น้องนี่บริาวายามตอนอยู่เอาฝนตกหนึ่งบริมารนี่เป็น้องบ่คอยสบายเด็กพี่น้องเนี่ยตอนนี้กำลังเลี้ยงน้องนี่เลี้ยงปลาเราพี่น้องเนาะปล่อยปลาลง เป็นทางมันอุ้ยพี่้อปล่อยปลาลองก็เป็นน้องธรมรมชาติดุด๊ดดูพี่น้อ,นองน้อเข้ามาดุดออกเอารถมาดุดนี่เขาทัศนคกะค่แน่อยู่นี่พี่น้องนับขึ้นไปทั้งเทิงก็ดีครับจะเป็นสวนเออจะเป็นสวน หมักแตงก็ลังสิปูหมักแตงกับหม,มักโม่เพื่น้องเนาะอยู่คนง่ายทุกหนึ่งักพูนไปเพี่น้องไปบังหมักแตงหมักโม่เฮาบัดนี้อยู่ญุ่ปุ่นง่ายเลยละ่ะเพราะก็ฮดหนามมือก่อนนี่ผลไม้ตกสองหมื่นเพี่น้องเนาะนี่แหละเขาปีนี้กัเพราะไหนยู่ได้กินได้หรอกนะพี่น้องเนาะตะกี้ก็มากครับไอ้ยรอยชาแนลจะร้อยเนาะพี่น้องเนาะ มาใส่บิดก็หน้าทงน,นี่แหละปะ่ะพี่นออ้องขึ้นมาเบิึงสวนหมกแตงหมกโม่บิงึงปีนี้เป็นอะไรสีลงหมกโม่น้อพี่น้องนะแล้วก็บหมกแตงน้ำมันเป็นช่วงว่วางๆเนาะพี่น้องเนาะว่างๆจากการเล่นดนตรีก็สิปลูกหมกแตงหมกโม่นี่ยแหละน้อพี่น้องเนาะปะ่ะพี่น,อน้องบาดน่อยอดเลยพี่น้องเอ้ยบัดรเลย <laughs> อดสวนเลยเน yeah. ี่ยโดดหน้ามาตเพูเลยพี่น้องผูกตุ๊บๆอยู่ผู้ไก่ขึ้นครับนาบ่าวนเนี่ย ดูดมาแล้วก็ปล่อยมันไหลมานี่สวนมกแตงนะพี่น้องเนาะตัวนี้แบบชุดก้อนนั่นแหละที่ว่าข้าวทายเห็นบิ่งสวนมกแตงแต่ว่าข,ขยับมาปลูกงูงหม้แบบน,นี้นี่พี่น้องก็สิเป็นเออเป็นสวนกระรังบพราะเด็กเก็บขายดอกกระรังเป็นนะพี่น,อนะน,น,น,นอ้องเนาะนี่อยู่สวนนี่แหละพี่น้องอยู่ให้อยู่สวน อุ้ยพดกเพงเนาะขนก็น,นำกิน่นฮะก็ได้หดนี่แหละสิได้หดนี่แหละมันแดดสองสามือต้องเป็นต้องได้หดเด็เพี่งเนานี่ยเก็บไหมแต่ว่าขางังที่ว่าเ้าปลูกอยู่ขงังพูนเพี่นงนาอดก้อนนั่นเข้าเช็ดสวนบมกโมตัวนีว้นเพีงเนาะสิปลูกแตงโมตัวนี้ไปแตงกวาเด้กพียงเนาะสวนเป็นสวนแตงกวาเด้กพีองเนาะนี่หมากเดี๋ยวอุ้ยหมากพวดีกินเลยได้เพี่นเนงนี่น ป่ากําลังอ่อนนี่เลยพอดีกินเลยนี่พี่น้องเนาะเนี๋ยวมามาสิพอดีกินป่ะพี่น้องพายยางรอบมาเบิ่งทางนี้เบิ่งส้มสวนพี่น้องมือนีิลูกจากไข่จากไอ้นั่พี่น้องส้มสวนหมักแตงสวนเขาวสวนไฮสวนมันเฮ็ดเป็นอะไรเป็นอาชีพเสริมด้วยพี่น้องเอ้ยก้อนสิว้าเหลี่ยว,ยวยนี่โดนตรี กับวันที่หาได้พี่น้องเด้ออยู่ทั้งละหาน้ำอืมเนี่ยพี่น้องปิดกินได้เลยบริสิทธยาพี่น้องักแตงสวนเป็นสวนออกแกนิกพี่น้องเลยปิดกินได้เลยนี่บริปิดมากกินบริล่างน้ำหลวงบอกกินได้เลยอืมแซ่บหลายกรอบมันเฮ้ยเนี่ยกินได้เลยอืมฮึฮึ <laughs> บริสิทธ ขเขาชยบดอกวีย,วยาขามาแรงเนาะให้ดกสิศุกม้วนก็คือว่าย่าบำรุงเดพี่น้องก็วนี้สิเป็นเนะปลูกมะแตงโมข้าเห็ดหล่องสา,สามพันขุมบุญวันศุกรงสามพันขุมว่สิอือาเช้าคนเห็ดบเพเดถาพี่น้องที่สวนเพื่อน กะสิปลูกสามพันขุมพี่น้องแตงโมนี่ขยับกัวคนเบียร์นีเออ่เคร่งเบื้องเปลาเดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิงบ่งเบียร์มันพั้วอยังอยู่นี่นั่นลูกๆออกไซด์ไว้เลยกระสีไ,อ,ไสอ้ยัยงเกาะพวกโมนยังเกาะฮอร์โม,โมนเน,นี่ะพี่น้องเนาะให้ยไปเขียวบริเต็อบริสิยาขามะแลงบริสันท์เถาะบริสิชชาเคมีอืึผู้เรา ใช่น้ำมักที่ว่าภาพพี่เนาะอืมฮืดีชาบานพี่เนอะปล่อยง้อปล่อยค่อยไปเลี้ยงอืม,อม ขุ่มหมกโม่หรือเปล่าเนาะกรรมไมเบีย่ยมันไม่เนาะเบีย่ยมันก็อยู่นี่กาเบีย่ยไว้ที่ต้องแตงโม่ัดใส่พันถุงกินตะลาพื้นยังแหละ่ะดำดำนั่นเป็นสีดำในกล่องมันนี่เปล่งเห็ดเบีย่ยไว้คืออันนั้นเบี่ยไว้นี่เองนี่ สามพันต้นสามพันคุมคือเท่ากับหกพันเขาสีเห็ดเป็นคุมเลยพี่น้องเนาะโรกนั้นเห็ดเป็นคู่เขาใส่คู่ละเป็นคุมคุมหนึ่งก็ใส่สองเบียก็เท่ากับหกพันเบียเอาพี่น้องเนาะสามพันคุมกับประมาณนี้แหละประมาณ 6, หกพันน่วยใครเป็นไปน,น่วยก็ได้เอาอันเครือละน่วยเด้อพี่น้องเด้อ เบี้ยบ้านพระร่องดอกเบี้ยบอะไรท้ามันแตกใบนี่น้ี่นี่มันแตกออกเพราะว่าเปลนรองเขาไม่ใหญ่มากเทาก็บชีดิสตอนขึ้นว่าตอนตอนถ้มันแตกงาออกไปหลายเทาเลือกมากได้หลังจากมันเป็นงาเลยคุ้มหนึ่งกับชาวบ้านเขาได้หน่วยเทาก็เลือกเลือกมากนะพี่น้องเนาะเ้าเอามาสีส้มบนสีสุดเลยพี่น้องอ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็บชสรุปไปซ้ำนี่นะพี่น้องเนาะโอ้ยอนแสงหน่อยนึง คลิปนี้ก็สิสรุปไว้ซ้ำนี่ขอฝากเอฟซีไว้ใน,นพี่น้องเนาะเอฟซี FC ทุกหม่องทุกบอลว่าฟังเราฟังไทยโดยเฉทมะทั่วทุกภาคพันธ์นะ้ำพี่น้องเนาะคลิปนี้สรุปไว้ซ้ำนี่จะเจ็บจะโจนสุขใจสุขก,กายสุขสบายดี